เรื่องราวแห่งความฝันและการทำนายฝันมีมานานมากแล้วในสังคมไทย ความฝันสามารถบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่จะเกิดขึ้น ซึ่งความฝันจะเป็นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับโชคชะตาและวาสนาของแต่ละบุคคล วันนี้ Dreamer ทำนายฝันจะมาทำนายความฝันของคุณกัน
หากคุณฝันว่าเห็นตัวเงินตัวทอง ทำนายว่าช่วงนี้คุณจะมีโชคดี มีโชคลาภ และโชคลาภที่เข้ามาก็จะเพิ่มพูนขึ้นอยู่เนืองๆ แต่ต้องระมัดระวังเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยของคนในบ้านให้ดี ให้ระมัดระวังการใช้คำพูด พยายามคิดก่อนที่จะพูดอะไรออกมา เพื่อเป็นการลดปัญหาความขัดแย้งในระยะนี้ความรักคนโสดมีเกณฑ์พบรักกับเนื้อคู่ซึ่งเป็นต่างชาติต่างภาษา ส่วนคนมีคู่คุณมีโอกาสได้โซ่ทองคล้องใจ ระยะนี้ระวังใจตัวเองให้ดี เพราะอาจจะเผลอใจหรือวอกแวกได้ จำไว้อย่าคิดที่จะนอกลู่นอกทางเป็นอันขาด เพราะไม่อย่างนั้นชีวิตของคุณจะตกต่ำและย่ำแย่อย่างสุดๆดวงการเงินการงาน ช่วงนี้การเงินอยู่ในเกณฑ์พอใช้ อย่าคิดที่จะลงทุนทำอะไรในระยะนี้ เพราะอาจได้ไม่คุ้มเสีย พูดง่ายๆว่าอย่าเสี่ยง ด้านการงานต้องอาศัยความอดทนและความสามารถอยู่พอสมควร งานอาจมีปัญหาบ้าง แต่ก็จะผ่านพ้นมันไปได้ และหลังจากนั้นจะมีสิ่งดีๆเข้ามาหาในเร็ววันเลขมงคลให้โชค หนึ่งสี่ แปดสี่ และ สามสี่เจ็ด
ความฝันคือการแสดงออกของความนึกคิด ความรู้สึก และเหตุการณ์ต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในสมอง ในขณะที่เรากำลังนอนหลับอยู่ คนเรามักจะฝันกันคืนละสองครั้งหรือสามครั้ง แต่มีเพียงบางคนเท่านั้นที่จดจำความฝันของตัวเองได้ ดังนั้นความฝันจึงสามารถใช้ในการทำนายเหตุการณ์ดีร้ายล่วงหน้าได้ ในการฝันแต่ละครั้งเมื่อรู้สึกตัวตื่นแล้ว ไม่ควรลุกจากที่นอนทันทีทันใด เพราะเรื่องราวที่อยู่ในฝันนั้นอาจจะเลือนหายไป หรือความจำอาจคลาดเคลื่อนได้ ดังนั้นเราจึงควรนอนต่อไปอีกสักครู่หนึ่ง แล้วจึงค่อยลุกขึ้นมาทบทวนความฝันนั้น พร้อมกับดูคำพยากรณ์ตามตำราทำนายฝันต่อไป ขอบคุณที่รับชมรับฟัง Dreamer ทำนายฝัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ